สวัสดีครับวันนี้นายช่าง DC Solar นะครับก็จะพามาพบกับอีกหนึ่งไซต์งานนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแถว5แยกพ่อขุนนะครับซึ่งไซต์นี้พิเศษมากนะครับติดตั้ง 5 กิโลวัตต์นะครับเราสามารถลดค่าไฟได้ถึง 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับก็เดี๋ยววันนี้นายช่างโซล่าจะพาไปดูกันเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้หน้างานก็น่าจะประมาณสัก 90% ได้แล้วนะครับก็หลังจากที่ช่างขึ้นไปติดแผง PV นะครับแล้วก็วางอุปกรณ์ Mounting Solar นะครับผมแล้วก็ ทำการ Monitoring การติดตั้ง Installer ตอนนี้ก็ติดตั้งไปแล้วประมาณสัก 90% นะครับก็มีเลือกใช้ระบบ Central String นะครับระบบ Central String เนี่ยใช้ Inverter 1 ตัวนะครับควบคุมแผง PV ทั้งหมด 9 แผงนะครับแล้วก็หนึ่งพิเศษนะครับของเคสนี้ก็คือ Optimizer นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟังว่าระบบ Optimizer นะครับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมีประโยชน์ยังไงแล้วก็ช่วยในการทำงานอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม โอเคครับที่เกริ่นกันไว้นะครับเรื่องของระบบ Optimizer นะครับ Optimizer เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากเลยนะครับสำหรับระบบ Solar Rooftop นะครับบริษัทนะครับได้นำระบบเนี่ยครับชื่อว่า Smart PV Optimizer นะครับเป็นยี่ห้อของ Huawei นะครับนำมาติดตั้งต่อแผงต่อ1ตัวนะครับซึ่งระบบตัวนี้จะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการ ผลิตพลังงานไฟฟ้าให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตรวจสอบประสิทธิภาพลายแผงนะครับลูกค้าสามารถดูได้นะครับว่าระบบเนี่ยมีการ shading หรือว่าโดนเงาไม้อะไรเงี้ยครับประสิทธิภาพของลายแผงเนี่ยเขาก็จะสามารถตรวจสอบได้นะครับผมอีกสิ่งสำคัญนะครับของระบบ Optimizer เนี่ยนะครับก็คือการวางของเรื่องของดีไซน์นะครับวางออกแบบระบบนะครับจะช่วยในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวพามาดูหน้างานกันนะครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามช่างกันดีกว่า ช่างอ๊อฟ เป็นยังไงบ้างครับสายงานนี้
ค่อนข้างยากพอสมควรครับผม แต่ก็เราก็มีทีมช่างที่มีชำนาญการมากกว่า 10 ปีนะครับในการติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ราคาก็มีค่อนข้างมีความเสี่ยงครับเพราะว่าด้วยอายุการใช้งานของเขานานนานแล้วครับก็มีอายุมากแล้วครับอายุของหลังคาเขาครับ
โอเคครับสำหรับไซต์นี้นะครับก็เป็นหลังคาทรงปัญญานะครับก็คือโดยอายุหลังคาลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเก่านะครับเพราะฉะนั้นจะมีความระมัดระวังมากนะครับในการติดตั้งนะครับผมก็โชคดีที่ทีมงานเราค่อนข้างมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาพอสมควรนะครับผมก็เคสนี้ก็สามารถราบรื่นไปด้วยดีครับ
อุปสรรคหน้างานคือต้องระวังเรื่องกระเบื้องครับกระเบื้องเพราะว่ามันจะแตกเปราะง่ายเก่าแล้วแบบนี้ครับแล้วก็ความสูงมีเรื่องความสูงของทรงหลังคาด้วยครับความชันลาดชัน
ความยาก แล้วเคสนี้ออกแบบมาเป็นไงบ้างวิศวกรออกแบบ
ออกแบบมาดีครับแล้วก็มีการติดตั้ง Optimizer ด้วยครับมันก็ทำให้ในการ safety ในการใช้งานด้วยครับครับผม
พอเราเหมือนเราเตรียมการออกแบบการติดตั้งมาจากทางทีมงานวิศวกรแล้วมีการคำนวณผ่านระบบโปรแกรมออนไลน์แล้วนะครับก็ในการคำนวณค่อนข้างใกล้เคียงเนาะ
ใช่ ครับก็คือวางแผนจากบริษัทหรือว่าจากมาแล้วครับในการติดตั้งก็รวดเร็วง่ายครับ
โอเค
เรียบร้อยดีครับผม
แต่ถามว่าเคสนี้ยากไหม
ยากครับเพราะว่ากระเบื้องเก่าครับ
โอเคโอเค ครับโอเค ก็สุดท้ายนะครับก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อที่บริษัท DC Solar Energy ได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาก่อนนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ออกแบบการติดตั้งฟรีนะครับสำรวจหน้างานฟรีนะครับก็สามารถสอบถามผมก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วก็ตามลิงก์นะครับสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ